สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ตาจะ มาทำ ผัดเปรี้ยวหวาน หมูกุ้ง ลองลองดูว่าการทำผัดเปรี้ยวหวานหมูกุ้งของตาเนี่ยจะผัดยังไงลองติดตามดู ก็ส่วนผสมที่เราจะมาผัดเปรี้ยวหวานหมูกุ้งเนี่ยนะ หมูนี่มันเป็นส่วนสะโพกนะแล้วก็เอามาหมักมันจะได้นุ่มนะ แล้วก็กุ้ง นะกุ้งแล้วแกะไว้แกะหัวแกะไซส์ไว้แล้วก็ต้นหอม แล้วก็สับปะรด แล้วก็ มะเขือเทศ นะแล้วก็เทศหูนู แล้วก็แตงกวาแล้วก็หอมใหญ่ อันแล้วก็อันนี้น้ำมันหอย อันนี้ซอสมะเขือเทศนะที่เราจะไปผัด น้ำตาล แล้วก็รสชูรสรสดีเราไม่ชอบไม่ต้องใส่นะอันนี้มะนาวเราต้องตัดด้วยมะนาวแล้วก็กระเทียมสับที่เราจะผัด แล้วก็ซอสฝาเขียว มาผสมน้ำซอสที่เราอยากผัดเปรี้ยวหวานนะ เราก็จะใส่ ซอสมะเขือเทศลงไป แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว ก็ชูรสรสดีถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลใส่ข้าว พอกระเทียมเราเรื่องได้ทีเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะ กุ้งลงไปเลยนะ
มีคนดูเสียงเยอะ
แล้วเราก็ใส่สับปะรดลงไป ก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไป
เบาแก๊ส
เราก็จะใส่น้ำซอสลงไปเลยนะลองไปดูได้นะเพราะว่าเราต้นคลิปเราทำ วิธีปรุงน้ำซอสลงไปแล้ว เราก็จะใส่แตงกวากับหอมใหญ่ลงไปเลยนะ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไป อันเนี้ยมันจะเป็นชูรสของการผัดเปรี้ยวหวานนะเราเลยต้องใส่น้ำมะนาวลงไป สุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะ เนี่ยผัดเปรี้ยวหวานหมูกุ้ง ตาเสร็จแล้วนะเนี่ยลองดูนะ ดูต้นคลิปนะว่าตาทำยังไงทำไม่ยากนะ ลองเอาไปทำกันดูทำค่ายก็ได้ทำกินที่บ้านก็ได้นะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะได้ได้เป็นกำลังใจกดติดตามให้ตา อร่อยต้องลองนะ